บายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC บัดสุขุสู่คนเนาะ
ป้าเชือกขาดเฮ้ย
หึ
เสื้อขาด
ไปตายแล้ว
โอ้ยฮ้อนมึงไงคนมีเงิน
สบายดีเด้อ โอ้เจ้าคือสีชมพูคือกันเนี่ย
สบายดี
นับกันบ่
สบายดี โดยแบบที่ได้ไม่ว่านะ ดีนั่นบ่มานสองอันแอบเนาะ เต่าจ้า
อยู่สบายดีแม่อ้วนนะ
สบายดีนึกว่านี่ดอก ปลาลุง
ของฝากพ่อแม่พี่น้อง
แกะเอา
มากินของฝาก
ไม่แกะออกแกะออกแกะออก เอาน้ำเย็นไม่กินแม่ไม่อยากเลย เย็นว่ะ
อ่าแกะแม่แกะให้
อันนั้นนะน้ำหมูเฉือนแจ๊บบัวเฉือนเอาน้ำตุกหนึ่งเด้อเอาไปเย็นก็ได้มั้ง ไปให้กินมือเลยสองตุกขูดเสือไปกินไรเนาะ
ไงนะ
บ่ตุกใหญ่เลย
อืม
ได้อะ เอาไว้ให้ยังไปยัง
งาม
งามเนาะ
แดงต้องเหลือง
อ้วนนะน้ำเย็นไม่อ้วนนะลูก อ้วนก็จะจอกไม่อ้วนนะ ไม่อ้วนก็จะจอก
มา กินคือกัน
ฮะ
กินคือกันใช้เราบอกให้ผูกให้เราบ่ผูกให้เราเลย
มา
ผูกยัง
เอาผูกแขนเนาะ
เออว่าผูกให้กันแน่ว่าเนาะ
ถ้าทำแบ่งบ้างแบ่งมุ้ยบ่
มันผูกมันบ่แน่น
ใส่มือ
ใช่
กดบ้างให้กดนี้ให้กดนี้เนาะ
รีวิวนะวิวคือ
อาทิตย์ในก่อน
ไปผิงบ่
ดีกวดเขาดีกวดเขาเนาะ
อ่ะ
กวดเก้ากวดควันพุ่นนะ
สาธุเอาเฮ้ยเอาไม่ใช่
มาเยอะกวดเลย มากินขนมปังกัน
ยังพาขวดใช้เพื่อยังพาขวด
เอามันจะได้ อันมีแห้งคือเสือวะ
อืมอ่าค่ะ
เอาเนาะอยู่ดีมีแห้ง เจ็บจะได้ความไข่ยาม
สาธุ
ี
ว้าวเงินทองไหลมากเลยกูเฮ้ย
เงิน เอายังบอกบ่จบเนาะ
เนาะเนาะ
เงินไหลนองทองไหลเข่าเอา
คือ
หลังไหลเข่ามา
สาธุ
คลอดลูกก็ให้คลอดง่ายๆ
เอาไปเจ็บไปปวดบ่เฮ้ยออกแล้วบ่เฮียแล้วบ่
บ่เจ็บมันคือสิเป็นไปบ่ได้เนาะ
ใหญ่มาเฮียแล้วเลย
เจ็บอยู่แต่ในนึงบ่
บ่
เออแล้วว่าแล้ว
มันเหียบ่ได้ อัน มีแต่ให้ได้ง่ายๆเจ็บก็ให้ได้โลด
โอ้รู้เวลามันยังก็นะ เอ้ยหนึ่งกับมานะบ่
เฮ้ย
เป็นหนึ่งมาไฟไม่ตู้ยินบ่
มิงกี้
ยังสิกลับอีกบ่
สบายดีข่อยนะ
เนี่ย
สบายดีข่อยนะ
มาดีข่อยแล้ว เออ มาป้าลูกให้ป้ามา
เอาเรื่องแม่ผูกแขนให้ไง
ได้แล้วเสียงเพิ่นนะ เอาได้ลูก
เพื่อยังว่าแค่ไก่อะ
โอกาสยังมื้อนี้มื้อดีแล้วว่าเพิ่นยังขึ้นเรือนขึ้นชาติ
คำหนึ่งเฮ้ย ไม่เลยเนาะ ออกไม่คำหนึ่ง
เป็นเดือ
อื่นสองคำสามคำ
นหกบัดนี้
โอ้ยงานข่อยเข่าแล้ว
เดือนหกได้นะ
เป็นหกแล้วนี่
<laughs> กินนมนอน
หวานได้นุ่มน
กินนมนอนนะ ของฝาก
อื่นในการลูกขวแล้ว
ที่แจ๊ะ ไอ้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งก่อนขนม มกหน่อไม้
แม่งเราไปก่อนบ่ แล้วคือว่าสามมื้อ
แล้วแต่ ตัดถอดเอ้ย ตัดถอด เบิ่งยังเหลือสำนี้
ไปบ่ไม่กันไปบ่ ห่อใหญ่แกะออกมาประมาณนี้แหละ
ไปบ่ ไปเบิ่งบ่ เบิ่งบ่
เอาไปของฮะ
ไปยังไงตาไปอยู่
เลยกูไปกิน
ว่าปัดไปบนมือเนาะไอ้ตา
มันก็กิน
ไปบ่วะเพิ่นว่าเข้าห้างเถอะว่าปัดสิไปบนมือ
ไปรถแล้ว
ไปเบิ่งหลายบ้านแล้วมี
มันหอมคือนมแมวเนาะกินมัน มันจะหวาน
ไอ้ยำบ่แหลงติดคอ มันเหนียว
มาแต่ตู้มันตู้ที่เขากระตุกอยู่ด้วย
ฮะ
หืม
กูว่ามันใช่
ทำไมวะ
อืม
เราหมูหน้าไป มันบ่งามไหมของเขา
จักใบป่ะ
เนี่ยได้เจ็ดใบ เจ็ดแหนบ มันบ่งามไหมเอ้า บ่งามใช่
อืม
เป็นที่เลยเด็ก
อืม
เด็กที่เกี่ยว
บอกว่าของ
มันนี่มันจบบ่
อืมร้อยห่อก็บอก
เรียกว่ามันนี่นะ
ลืมดิ
แล้วอ่ะเราว่า
คือหลายให้สิละ
ทำมาตามในตู้นะ
ตามที่ได้เหงามีเลย แถวบ้าง สี่
มาเด้อเขากินของฝากจากท่าแขกเด้อ
เกี่ยวหมากเลย
มาเกิดกันได้สองรายงาน
เบิดแล้วบ่
ยังอยู่
เอากะจีเบิดบ่
จักได้เบิ่งดู
พอจี้ยังอยู่เห็นนะ
สี่
ไปฝาก
หก เจ็ด
เฮ็ดหยัง
หนึ่ง
เป่าสู้
สี่หก เจ็ดหายไปสาม
เสียไปตู้ย่อถ้วยมันเบิ่นอยู่
มือใดมือบ่
เรียนไปด้วยนะนี่ละ
นี่นะ
อ๋ออยู่พุ่นบ่
สาม
อืม มีซี มันนักเรืออยู่ โอ้
เอ้า
มีซี
สบายดีเด้อพี่น้อง ผมช่องจะต้องว่า
กล้องเพิ่น
มันเกินนะ
ไปหา
ตาตู้คือสีบวมๆแบบนี้
โอ้ เอาไปนอนคืน
ปันสินดิ
บ่ได้นอนแล้ววันศิลอ้าวกิน
หืม ยังอยู่ มันคือเรื่อง
เอาเดี๋ยวเราเพิ่นไปเลือกเอา
หืม
เออ เพิ่นยังอยากได้เพิ่นบ่งามบ่ มันบ่งามบ่ อย่างที่พี่ อยากใส่ถุงไปเลือกเอาเอาสิมาป้าเนี่ยไม่ต้องหิวแล้วมันสิลืม ไม่เธอหิวเธอบอกว่าวางเนี่ย
เอา เจ็บไป
เนี่ย เนี่ย ไปเช่าเชื่อแพะหึ หืม
ตัวแล้วก็นั่งกิน
อยู่รถพุ่น
บวมแล้วเราบ่ได้นอนเมื่อคืนคืนเดียว บาตีนเย็นแค่มาไข่เอ๊ะ หนาว หนาวทั้งหนาวทั้งนั่นเรา
ใช่แล้วอะไรกันนะ โอ้ใช่เลย
อย่างนะอันเพิ่นว่าไปตื้อสวนว่านี่
จักก็
ลืมเลย
สอนบ่ถึก
บ่ถึงว่า
เราไทยนำบ่
ขอไทยนะ
ไปก่อนเด้อ
สบายดี
เดี๋ยวจังสิมาใหม่
สวัสดีไอ้สวัสดีนะ
เดี๋ยวจังเจอกันใหม่บ๊ายบาย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอาทีมนี่ก็ ให้มันมืดเยอะ
โดย ไปเป็นโมมิตู้ก่อน
ไม่ใช่ว่าก๋วยเตี๋ยวว่าขอจี
โอ้ผมมีจะไปเอาเองบ่
เตะกระตุก พ่อแม่พี่น้องมาฮอดเฮือนแล้วตอนนี้ก็ ตอนไปบ่ได้ถ่ายใช่ โอ้ย ฮอดเฮือนฮอดชานดักกระไดไผเอามานี่
มักชดีนะ
ฮะ
เมเม
โอ้โอ้ม่วงกินส้ม ม่วงกินส้ม
โดย
ทางปาตาเฮ็ดกินไปบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเลย <laughs> มันบ่เป็นตาถ่าย
โมเมนต์บ่
มันบ่แม่น
ชี้ทางโมเมนต์
แม่น นี่คือสองหม้อสองแหกกันนี่
เอาอึ่งมานี่เอา
โอ้พระเจ้าได้กินอึ่งไม่ไข่ อันนี้บ่ได้เท่านี้บ่ปะ
แล้วเท่านั้นแหละเต็มที่นะ
<laughs> เต็มที่ดิ อ้าวป้าเจ้าบ่ได้เปิดพัดลมบ่เจ้าบ่ฮ้อนบ่
มันลมพัดเข้ามาอยู่
เออ เห็นว่า มันบ่เป็นตาหะนะ
เป็นที่เป็นตา
พากันเดี๋ยวหน้ากันพากันหัว
ก็ไปตู้นะ
เออ ห่อนอะไรพ่อแม่พี่น้อง มีหอดปลาให้หมดกินอ่ะ
ป้ามันตู้ปิ้งเพิ่งนะป้าก็เลยเอาลงมาให้หมดกิน
บ่ ในแจวนางแม็กเฮ็ดว่านได้เนาะ
แม่น
เดี๋ยวค่อยสิปรุงใหม่โอ้เพิ่นใส่พริกเกลือใหม่ได้นะไผใส่นะ
ป้าได้ขวดใส่รวมกันสิลายคือพี่เกลือ
แม่นะ
แล้วก็กอยเอาไหม
เบิ่งมันคือสิกรอบอยู่นะมองนะ คือสิยังใหม่อยู่ อึ้งอ่างโอ้หลายโตอีหลีซะเนาะ
เห็นมันเหย้าแล้วป้าเบิ่งแบบมันเหย้าเราก็เลยต้ม ตัวสองสามตัวมันตายแล้วต้มไปนะ
ต้มละ
ต้ม
ต้มกินไข่มัน
อยากก็กินจะไข่บ่ไข่ได้
มาพอดี เที่ยงเลย วันนี้ป้าตาบ่ได้แกงถ่าติแกงมาสิได้กินแล้วล่ะบัดนี้ <laughs> มันว่าเพิ่นสิแกงถ่าเพิ่นบ่ได้ถ่าติ
มันยังมีภูเขาห่างก็เลยนัดแม่น้องดิวไปก็เลยนั่งเขาห่างเบิ่งมุมเอ้า จำเป็นได้บัดนี้
ไม่ไหวแล้วนะติ
จำเป็นแล้วก็ได้มา
ตำแกงขี้เหล็ก บ้านเฮาตำแบบนี้ คนไทยเขาบ่ได้ตำนะ
เขาแกงโลดคนไทยนะ
แกงเป็นใบ มันก็บ่คักนั่นน้ำมันก็ใสเลย บ้านเฮาต้องตำ ประตูไอ้เหรอน้ำมันรถกูเบิดซื่อๆเหรอ
แม่นความเขาติ ถามมาเขาเก่งหัวบ่
<laughs> แม่นอะไรวะ กระดูก โอ้กระดูกนี่แซ่บได้นี่พ่อแม่พี่น้องทอดก็แซ่บได้นี่เนาะ
แม่นทอดกระแซ่บ
ได้ผ่าน้ำก้นคกก็ได้ปะ เออ มันห่อนได้
สิได้เอาน้ำออกก่อนแม่น้ำมันหลายเนาะ
น้ำลายบ่ หลายบ่ ใส่จะว่าพอดีจัก
พอดีบ่
เอาเนาะ ใส่ชดกินรบยัง เสียดายน้ำมันหมู
แซ่บเลยติ
<laughs> เออ เสียดายน้ำนัวมัน
ใส่เลยบ่ น้ำลายแท้
ยามันแหละ มีตู้ได้สบายได้มีปตาอยู่ ไอ้แน่เราว่าไปบ่ห่วงเราว่า
เรานะ
เอาของอยู่ของกินเนาะ ต่างแล้ว
มีนางค่ะนางก็สิได้เมื่อนั้น ลูกสาวจะเมื่อน้ำอ่างเงิน
เลยเมื่อน้ำกัน
ไม่ใช่โจงค่ะ เจ้าของในล่างนะ เห็นตัวอื่นล่างบ่
เจ้าของล่างมันเฮียแล้วก็
น้ำไหลเถอะทองมันนี่ให้ได้ใส่แล้ว
อย่ามัน แกงรสเดี๋ยวมันก็ พดไปพดมาเดี๋ยวมันก็แห้งเขาเบื่อมันก็เหนียวขึ้น อย่านะพกยังสะนะ หอยอยู่ท้องนี่นี่นี่ นี่
พกในพักในหยาเราหั่นนะ ทำบ่ต้มมันตายอีกไง
อืม
ต้ม
ต้มด้วย
เรียนบ่ผู้ใดเก่งบ่สิ
กระปุกน้ำเบิดแล้วบ่ ปุกข้าวนะ
เป็นบ่
แม่น เบิดแล้วติ ตองเอาบ่
ตรงบ่
อืมจะเป็นถูกกินน้ำมันเบิด กินคักกินแน่ดีรอ
มันบ่มีหยัง
<laughs> กินคักกินแน่
แต่นี่แหละ
อืม
มันเค็มบ่
น้ำปลาร้ามีตู้ต้มมันได้ เป็นได
มันก็นัว
นัวอยู่ของมัน
มันสิบ่เข้มข้นคือกันนะ
อืม
อันนี้คือคำสะท้องแนะนำเด้อน้ำลาย
<laughs> น้ำลายสดกินละ เตาแก๊สเพิ่นก็มีวัดมีช่องอยู่ได อืม
มีบะมีซุ้ม
มีวัดมีช่องเปิดบ่ถึกก็บ่ได้อีกได
เปิดบ่ถึกก็บ่ขึ้น
เพื่อมันนั่นแหละมันก็อืดขึ้นแล้วมันก็ยืงขึ้นเฮ้ยตาย มันก็ยืงขึ้น โอ้หมักม่วงหมักไม้หมักตอกกินก็ได้ เนี่ยอีซะ เจ้าจังได้ทายอยู่ใช่ไหม มันบ่เป็นแต่ทายหมักนั่นก็ได้
เมียไปบ่ได้เป่าแต่ว่าเพิ่นเงินประตูอะ เราเมา บ่ได้ไปบ่ได้มาที่
น่าซื้อละ กระเป๋าว่าค่ะ มากินต่อ
<laughs>
มาวันนี้กินสมแล้วก็ได้กิน มาห่อแล้วก็ ต้องกินก่อนมันสิแข็ง เนาะ
นี่มันก็อยากแพงอะแห้วแล้วน่ะ
อืม
มันบ่แม่นเฮาสิปิดมาแต่กกแล้วเนาะซื้อก็เพื่อสิผ่านเพื่อสิฮอดเฮาอะ
อืม
รอบนี้บ่สมมาได้รอบมันเราซื้อมากินสมเนาะ
อืมให้กินกัน ให้กิน
เฮา ป้าจอยแล้วก็ผัวเรา
ทำไมไม่กินให้หมด
ไปกินก็ว่าสุก ก็เลยบ่เบิด
มองมาแต่ไทยเพิ่งก็ได้
อืม ป้าจอยกินก็สุก ผัวเรากินก็สุก
แล้วเมื่อแต่ถึงนะ
มาเช้าพูน ว่าเบก็จะมาไปถึงเพื่อน
อืม เปลี่ยนไปละ ตอนนี้เลยนะ
อืม ไปอ่ะ
เรื่องมัน
<laughs> เบิ่งคักแท้ มันบวบบ่
ยังไม่หนาว
มันเละเฮ้ย มันเละพวก มะม่วงแอปเปิ้ล
ค่ะ
ลูกค้าบ่ แม่นแล้วเนาะ ของเราเนาะ ลูกค้าประตู เกือบลืม
ลูกค้าประตู
แม่นบ่
ลูกค้าเจ้าเนาะ
แล้วเข้าว่าคือได้นะ
หลักเจ็ดปัญหาเนี่ย
โอเค ตรงนี้
แล้ว ปั้นเลย
อืม